้อนคนเห่าเนี่ยโบหู้เรืองกรรมโบเสื้อเรืองกรรมหรือวิบากของกรรมแล้วก็บุหูทางดําเนินเพื่อความดับกรรมหรือวิธีดับกรรมนั้นเขาจึงอยู่เป็นทุกข์ในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองคนเหล่านั้นยอมกระทาความส่วนใดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจแม้แต่ในที่สุดสามารถฆ่าพอฆ่าแม้ต่เองใด้อนอกหู้กรรมโบเสื้อเรืองกรรมหรือวิบากของกรรมแล้วก็บุหูทางที่จะดําเนินหรือเพื่อความดับกรรมนั้นอย่างใดคนเห่าส่วนหลายบมีผู้ใดดอกสรุดภูเขาแต่คนเห่านั้นพากันไปสรุดสังต่อและก่อนหินนั่นเองนั่นก็คือกรรมย่ญยๆในคนเห่าระ แต่ไปกระทากรรมน้อยๆนะั้นแต่ว่ากระทำเรื่อยๆเฮ็ดหลายๆ,ยๆมันก็กลายเป็นกรรมใหญ่นันไดขอเจริญสินเจริญพรทั้งออกตนยมทั้งหลายยินดีตอนหับเข้าสู่สองธรรมะก่อนนอนเมื่อนี้อาตมาก็จะได้นำลักธรรมะกล่าวสู่ออกตนยนมทั้งหลายใด้สับหับฟัง ว่าด้วยลักธรรมเอือนว่าหู้กรรมเสื้อกรรมและแก่กรมตามแนวทางแห่งพุทธศาสนาว่าเราจะหู้กรรมแบบใดจะเสื้อกรรมอย่างใดและจะแก่กรม้ดยวิธีใดก็มาฟังนํากันเลยก็คือในที่นี้เนาะพระภูมิพระเจ้าได้ตัดเอาไว้ว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหูนิฐานะสัมภะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหูเวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหูวิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหูกรรมมะนิโรดความดับกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหู กรรมนิโรธขาไม่หนีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคลคลควรหูนั่นเองสันทำมาเบิ้งว่าหฮาวุก,กรรมนะเฮาจะหูแบบใดพระเจ้าทรงตัดเอาไว้อีกในมุมหนึง่งเฮ้ากล่าซึ่งเจตนาว่าป็นกรรมเพราะบุคคลมีการเจตนาแล้วจึงกระทำกรรมด้วยกายโดวยวาจาด้วยใจนะอันนี้เอินว่าแสดงว่าให้เขาเข้าใจว่าการเจตนานั่นแหละจึงเอินว่าเป็นการกระทำจึงเอินว่ากรรมนั่นเองเหมือนบางคนเราไปเข้าใจว่าเออเอาเขาขี่รถไปใช่ไหมเยียบมาตายในชะ่ไหรือ่าเยียบสัดอะไรถึงตายใช่ไหมก็ายานเป็นกรรมของตัวเองแหละ นั่นก็ต้องทามาตอนนั้นเฮาเจตนาแล้วหรือยังเฮาเจตนาฆ่าเฮามีความอาฆาตมีความเกลียดแค้นต่อสานั้นเบาการเขามีการเจตนาจึงเอิน้น่กกรรมถตาเฮาบ่เจตนาก็บ่าสามารถเอิน้น่กกรรมได้อย่างนี้นี่เอิ้นว่ากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมต่อมาก,ก็คือนิทานนะสัมภาวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรหู้ในนี้หมายเทงอันใดหมายเทิงในเ,งนะเอิน้น่กกรรมทั้งหลายนะมีแดนเกิดแดนเกิดของกรรทั้งหลายนั้นคือผัสสะคือการกระทบทางตาทางหูทางด่างทางลิน้นะทางกายทางใจหรือตาได้เห็นหูป เกิดความพอใจบ่พอใจเลยเอิ้นว่าเกิดสุขเกิดทุกข์หรือเสยๆอย่างนี้หูฟังเสียงดังดมกลิ่นลิ้นสัมผัสกายสัมผัสใจในคิดนี้นี้เป็นแดนเกิดของการกระทํานี้เป็นแดนเกิดของกรรมทางลายนะกรรมนะเกิดอยู่บนนี้นะสุขทุกข์นะเพราะอาศัยภสษะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนานะจึงมีสุขมีทุกข์และมีโอเปคานั่นเองนี่เอิ้นว่านิธานะสัมภาวะแห่งกรรมแดนเกิดของกรรมต่อมาเวมัตตาแห่งกรรมกรรมที่จําแนกให้สัตว์ท้งหลายนั้น ไปเกิดในสถานที่ต่างๆนั้นคืออย่างใดก็คือกรรมที่ทําให้สัตว์นั้นไปเสวยเวทนาในนรกนั้นมีอยู่กรรมที่ทําให้สัตว์นั้นไปเสวยเวทนาในสัตว์เดรัจฉานนั้นก็มีอยู่กรรมที่ทําให้สัตว์นั้นไปเสวยในเปรตวิสัยนั้นก็มีอยู่กรรมที่ทําให้สัตว์นั้นเสวยในมนุษย์โลกก็มีอยู่กรรมที่ทําให้สัตว์นั้นเสวยอยู่ในเทวโลกนั้นก็มีอยู่นั้นน้เอินว่าเวมตตา่งกรรมความมีประมาณของกรรมทั้งหลายนะที่ทําให้สัตว์นั้นได้เสวยทุกในพนนนนัั้้้ๆเออว่่าาขงงมมทีสให ว่าสัตว์เหล่านั้นนันไดกระทากรรมอันใดไววดีกตามโสุกกระนั้นเขานั้นแหละจะเป็นผู้ดีได้ครับึ่งผลของกรรมเหล่านั้นอย่างนี้ต่อมาก็คือวิบากของกรรมวิบากของกรรมนั้นให้เขาเข้าใจว่าผลของกรรมนั่นเอง่บม่นสิ่งใดวิบากของกรรมหมายถึงว่าผลของกรรมเป็นสิ่งที่เฮานั้นควรหู้คือควรหู้อย่างไดก็คือควรหู้ว่าพ้นของกรรมนั้นพ้นของการกระทํานั้นมีอยู่3ระยะเงา้ยปอย่างไรเพราไม่แต่เพียงระงะเดียวได้หรือเฮาเนี่ยมักเห็นคนอื่นว่าเออเฮ็ดส่วแล้วก็คือบริสุทธในปัจจุบันแต่อย่าลืมา อันเขาเฮ็ดส่วนใ <c oughs> นคะวามส่วนในเขาได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาเพียงแต่ว่ามันบ่เห็นสื่อหรือว่าอีอย่างหนึ่งความส่วนเท่างว่ามันจะบ่ให้ในปัจจุบันแต่มันจะให้ในสามระยะในที่มันบางครั้งให้ในปัจจุบันบางครั้งให้ในเวลาต่อไปบางครั้งให้ในเวลาต่อต่อไปอีกเช่นว่าอาจจะเป็นศาสนาหรือศาสตร์ต่อไปอย่าง,นะงนี้นั้นฉะนั้นคนของกรรมหรือวิบากของกรรมนั้นมันจะให้ยุ่สามร <c oughs> ะยะในเองเขาอเอื่นว่าทิฏฐธรรม อุปัชาและอปรปริยาญาตนบอกมันจะให้อยู่3ระยะประมาณในอ้นว่า3เวลานั่นเองบ่แม่นว่าวเฮาเฮ็ดแล้วนะว่าเฮาจะได้ดีอันเฮาเฮ็ดดีนะเฮาแ่ะเฮาได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าพ้นที่มันจะดีกว่านั้นอีกบางเ่อมันจะให้ในเวลาต่อไปหรือเวลาต่อๆไปอีกนั่นเองให้เขาเข้าใจเรื่องกรรมแบบนี้อีกให้หูก่อนนะแล่ต่อมาก็คือกรรมนิโรดเป็นสิ่งที่เฮาคนคือความดับของกรรมนั้นคือดับยังใดคือดับที่แหนเกิดหรือดับที่ เหตเกิดนั่นเองนั่นคือผัสสะนะคือเราจะดับอย่างใดก็คือการที่เราได้เห็นได้สัมผัสอ่ะได้ยินหรือได้กลิ่นได้รสพวกนี้ก็ให้เพียงแต่ว่าสักต่วานะถ้าเราสักแต่ว่านั้นเอินว่าจะกระทําซึ่งสมนัตและโทมนัตนั้นกําจัดออกไปได้อย่างนี้ถ้าเราบ่มิสักแต่ว่านั้นมันจะเกิดซึ่งพวกเวทนาเอินว่าสุขหรือทุกข์และจะตามมาด้วยซึ่งตัณหาอุปทานนะภพชาชารามรณะสุกริเทวะต่าตามมาแต่ถ้าผู้ใดดับ ในที่ภาษาเอ็นว่ดดับกรรมได้ก็คือหรือท้ามันเกิดขึ้นนั่นนะมันกระทบทางตาทางหูทางดัทงทาง,ทางลิ้นทางกายทางใจเก็ะขอให้เป็นการกระทําที่เป็นกุศลจะเป็นการดีแต่ส่วนหลายคนเหาเนี่ยมักไปในทางอากุศลนั้นเป็นส่วนหลายฉะนั้นความดับกรรมเอ้นว่ากรรม,มะนิโรธนั่นนะความดับเรือของกรรม,มก็คือดับที่ภาษานะั่นเองอย่างนี้แล้วส่วนประการสุดท้ายคือกรรม,มะนิโรธคามมนีปฏิปทาคือทางดําเนินให้ถึงความดับลเบลือของกรรมนั่นคืออริมคมีองแ์ดได้แก่ สมาธิที่ความเห็นสอบสมาสังกปะความดำริสอบสมาวาจาการว่าจาสอบสมากรรมันตะการทําการงานสอบสมาอาิวะการเลียชสวิตสอบสมาวายมะความพักเพียรสอบสมาสติความระลึกสอบสาม,มาสมาธิความตั้งใจมันสอบหรือว่าย่อเข้ามาอีกก็คือสินสมาธิปัญญาหรือย่อเข้าไปอีกก็เหลือสมถะวิปัสนาหรือเขาจะย่อสั้นๆเข้าไปอีกยังเหลืออานาปนาสติผู้ใดเจริญอานาปนาสติก็เสวาได้ เริญแล้วซึ่งสมบทิบปัสนาหรือได้จริญแล้วซึ่งสินสมติปัญญาและได้กระทําให้สมบูรณ์แล้วซึ่งอริยนนมรรคมีองค์8คือทางสายกลางเป็นไปเพื่อความดับกรรมหรือเป็นทางที่ดําเนินเอินว่ากรรมบร่ดําบ่ขาวยอมมีวิบากบ่ดําบ่ขาวนั่นเองฉะนั้นนี่คือเขาหู้กรรมเฮหาหู้งแบบนี้ออกตัวยัไงไะคือหู้แบบนี้คือหู้หลักการกระทาําว่าการกระทําดีนั้นมีการกระทําส่วนมันมีอย่างนี้ถ้าเขาบุฮห้แบบนี้แล้วแล้วเขาจะเสื้อกรรมได้อย่างไรฉะนั้นอันตับต่อไปก็คือเสื้อกรม เสื้อแบบใดออกตัอนนี้คือเสื้อว่าการก็ทาดีก็ทาสวนะ่วนมีจริงนะมีจริงบุญคุณอ่อบุญคุณแม่มีจริงโลกนี่โลกนามีจริงศาสตร์นี้ศาสต์นามีจริงแล้วก็เสื้ออย่างอีกก็เสื้อว่าเออแดนเกิดของกรรมนั้นมันก็มีจริงนะเสื้อว่าวิบากของกรรมนั้นว่า,วาควนเทาทําดีแล้วก็ยอมมีมีการได้ดีทํำส่วนแล้วก็ยอมได้สว่วนนะแล้วอีกอย่างนึงก็คือให้เสื้อว่ากรรมมัสกาตาสัทธาก็คือเสื้อว่าคนเฮ่านะั้มีกรรมเป็นของของตนเป็นทาาทของกรรมมีกรรมเป็นกรรมเนิร์ตมีกรมาามกรมเป็นที่พึงอาศัย บุคคลทำกรรมดีก็ตามโศกตามเค่นั้นแหละจะเป็นผู้ได้ผลของกรรมนั้นอย่างนี้สันอันนี้เอินว่าเสื้อเรื่องกรรมเสื้อเรื่องบิบากเสื้อเรื่องกรรมมัสกาสัสธาเมื่อหูกรรมแบบนี้แล้วเสื้อกรรมแบบนี้แล้วก็หาวิธีดับกรรมก็คือการดับกรรมในทางพุทธศาสนาเพิ่นบริสุทให้เฮานั้นต้องไปแก้ข้อสะข็นหรือต้องไปบนบานสารกาวหรือต้องไปกาบบอนนั่นกาบบอนนี้เอินว่าไปกาบในสิ่งที่เอินว่าเอากาบต้นไม้ซักซิธ์หรือว่าปลาซักซิ์หรือก้อนหินศักซิ์สดใช่ไหะเพิ่นบบได้ว่าให้เขาดจะ แต่การที่เข้ามาแก้กรรมในนี้คือต้องเป็นผู้ทีมีศีลนะมีสมาธิมีปัญญาถ้าผู้ใดมีศีลก็จะเป็นคนที่กระทาให้สมาธินั้นสมบูรณ์ถ้าผู้ใดมีสมาธิก็จะทําให้ปัญญานั้นสมบูรณ์ถ้าผู้ใดมี3ามอย่างนี้สมบูรณ์แล้วก็จะทําให้เอื่นว่าบาปกรรมนะบางครั้งที่มันมีอยู่น้อยก็ทําให้มันซูนหายไปได้หรือกรรมที่มันมีลายก็ให้มันบรรเทาลงไปได้หรือถ้าผู้ใด เจริญสึงอัีิมักมีองแปดนะี่ก็ทำให้หลายเจริญให้หลายสึงอี้มักมีองแปดนะี่เป็นทางสายกลางในแล้วนะยอมตัดสาตัดภพใดนะเอินว่าไม่ยทึงว่าถ้าเขาบรรลุเป็นโสดาบันก็จะยังเลือแต่เพียงเจ็ดศาสตร์หรือสองสามศาสตร์หรือเพียงศาสตร์เด,เดียวถ้าเขาบรรลุเป็นสกาาคาเมก็จะเลือแต่มาเกิดอีกศาสตร์เดียวหรือถ้าเป็นอนาคาเมก็จะเป็นอนาคาเมหาจาพวกจะเป็นผู้ที่บวชกลับมาจากภพนั้นๆ ถ้าเป็นพา,ารหันก็จะบรรลุธรรมในปัจจุบันคือมดกิเลสปัจจุบันเป็นผู้ที่สมาดับกรรมในปัจจุบันนั่นคืออาศัยในมรรคมีองแปดนั่นคืออาศัยสิ้นสมณิป,ปัญญานี่แหละทางดับกรรมออกต้นทางไรอย่าไปสแสวงหาสิ่งอื่นอย่าไปเสียงเงินบวอื่นอย่าไปเสียเวลาบนอื่นออกต้นย,นยาณโยมยุหืน่นยุสาอยุในที่ทํางานยุในสถานที่ใดก็ตามนะข้อให้เป็นผู้ที่มีศีน่นะมีสมาธิ มีปัญญาสิ้นน่ที่ก็คือสินหศนะสินแปดสินสิหรือสินสองร้อยสี่เจ็สมาธิน,น่ที่ก็คือการเจริญให้จิตตั้งมันนะเป็นผู้มีความเพียรเป็นผู้มีความระลึกสอบก็คือมีจิตตั้งมัน่นะเป็นผู้เข้าถึงสรารทั้ง 4, สีสารทั้ง8นะหรือว่าเข้าถึงฮอรนิโรธสมบัติได ส่วนปัญญาในะที่มาถึงหอบหู้ว่าอันใดเป็นกุศลอันใดเป็นอกุศลมาถึงหู้ดีเป็นดีหู้เสืวเป็นสัวนะเอินบาการที่จะได้มาสังปัญญานั้นก็คือเป็นผู้ได้ยินได้ฟังหลายเป็นผู้ที่เอินา่ามันใครควรึ่งธรรมะเป็นผู้ที่มันเจริญภาวนานเองฉะนั้นถ้าผู้ใดมีทำสามอย่างนี้เอินา่าสินสมนิปปัญญาหรือเจริญตามปัตญม,มีองแป8หรือเจริญอนานาปนสตินี้เป็นทางที่เป็นไปเพื่อความดับกรรมโดยสิ้นเชิงนั่นเองฉะนั้นธรรมปณีจอัตมาด้อมกานนั้นคือหูก้กรรมเสือกรรมและดับกรรม ตามแนวาทางพุทธศาสนาต้องกระทำแบบนี้ออกตอนอ้นยนั้งหลายนั้นวังว่าคลิปนี้ออกตอนอ้นยนตทั้งหลายก็จะได้ประโยชน์หลายแล้วก็เชศนออกตอนอ้นยนตมนั้นมีปัญญาในการนำเอาหลักธรรมนี้ไปใส่ในชีวิตประจําวันของตนให้เกิดความสุขและก็เป็นคนที่บ่ลงทางอีกต่อไปขอเจริญพร